คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มีคุณพี่จากขอนแก่นนะคะ มาแบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเป็นวันพระที่ผ่านมานะคะ คุณพี่ก็ไปทำพิธีขอโชคขอลาภที่ป่าช้านะคะ ใช้เหรียญช้างสามเศียรนะคะทำพิธีขอโชคนะคะ ท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะแอดก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาคุณพี่กันนะคะ ท่านผู้ชม ตามแอดมาเลยค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแอดละอองเองค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ฝันดีบอกวันนี้
ครับ ก็ฝันดีอยู่ครับคือมีเรื่องที่จะมาแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับ
อ๋อได้ค่ะพี่ได้ค่ะ
คือว่าเมื่อ ครับคือว่าเมื่อคืนนี้เป็นวันพระนะครับ
ค่ะ
ก็เลยชวนกันกับอาจารย์นี่แหละอาจารย์เป็นหมอธรรมหมออะไรนี่แหละ
ค่ะ
พากันไปเอาหวยอยู่ในป่าช้าเก่านะครับเอาเหรียญเงินเหรียญช้างสามเศียรไปทำเอานะครับทำพิธีเอาที่ต้นมะขาม
อืม ค่ะ อ๋อ
ต้นมะขามเฒ่าหรือว่าต้นมะขามใหญ่กลางป่าช้านะครับป่าช้าเก่านะครับ
ค่ะ
ทีนี้ไปนั่งทำเอาก็ไปสองทุ่มกว่าจะเสร็จก็ประมาณสามทุ่มครึ่งนั่นแหละครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็ก็มีสิ่งแปลกๆอยู่ครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรเดินอ้อมไปอ้อมมานะครับตรงที่พวกผมนั่งอยู่ตรงกลางต้นมะขามหรืออาจจะเป็นเสียงหนูวิ่งหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันมองไม่เห็นตัวนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ก็อาจารย์ก็ทำนะครับเอาถากต้นมะขามแหละเปลือกนอกเพราะว่าต้นมะขามนี่โอ้มันต้นใหญ่นะครับถากต้นมะขามทีนี้ก็ใช้แป้งทาแหละครับมีขันห้าขันแปด
ค่ะ
ทาแล้วก็ใช้ไอ้ เหรียญรัชกาลที่ห้า
อ๋อ
เป็นเหรียญช้างสามเศียรที่เพิ่งเหรียญนี้เพิ่งจะทำครั้งแรก
ค่ะ
นะครับก็ใช้เหรียญอธิษฐานแล้วก็เอาเหรียญขูดขูดนะครับขูดขูดเบาๆแหละ <coughs> ขออภัยครับทีนี้มันก็ขึ้นเป็นตัวหวยแล้วครับขึ้นเป็นตัวเลขขึ้นมา
อ๋อ
นะครับ
ค่ะพี่
มันขึ้นเป็นเลขเก้า แล้วก็เลขแปดแล้วก็เลขสองนะครับ
อ๋อ เก้าแปดสองเนาะพี่
ครับเป็นเก้าแปดสอง นะครับสวยงามแต่ว่าเลขล่างเลขอะไรไม่มีเลยครับ
อืม ค่ะ
ตรงนั้นไม่มี มีสามตัว
อ๋อ
แล้วก็ได้บน บานไว้นะครับอาจารย์บนบานไว้ว่าถ้าถูกทั้งสามตัวนี้ จะมาแก้บนด้วยหัวหมู และเหล้า
อ๋อ
เหล้าขวดใหญ่อย่างนี้นะครับเหล้าขาวขวดใหญ่เหล้าโลงเนี่ยแหละครับ
ค่ะ ค่ะพี่
ก็บนบานเอาไว้ พอได้แล้วก็ ออกมานะครับตอนก่อนที่จะนอนผมก็เลยเขียนเลขตัวนี้ เสียงไว้ใต้ใต้หมอน เก้าแปดสอง ก็มาฝันนะครับฝันว่าโอ้ยคนนี้มากินเหล้ากินเบียร์อะไรกันสนุกสนานทั้งหมู่บ้านเลย
อ๋อ
นะครับ ไม่เฉพาะบ้านของผมกินกัน เหมือนกับว่ามีงานมีการอะไรนี่แหละคนสนุกสนาน นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็มีคนจะเอาเหล้ามาให้ผมกินผมบอกเลยว่าโอ๊ยพอพอเมาแล้วไม่กินแล้ว นะครับ
อืม
ผมก็เลยสะดุ้งตื่น
ค่ะ
มาก็ประมาณตีสี่กว่าๆนะครับ ผมคิดว่าเอ๊ะมันฝันแบบนี้ไม่รู้จะ
อ๋อ
เป็นดีหรือไม่ดีผมก็คิดอย่างนั้น
สงสัยตัวเลขจะเข้าแล้วค่ะพี่เนาะ
อืมครับผมคิดว่างั้นละเก้าแปดสองนะครับถ้าใครชอบก็ จัดนะครับใครไม่ชอบก็ผ่าน
ค่ะพี่เนาะ
เก้าแปดสอง ถ้าสองตัวก็คงแปดสองสองแปดนี่แหละครับ
อ๋อแปดสองสองแปดเก้าสองสองเก้าเก้าแปดแปดเก้าด้วยค่ะพี่
ครับครับก็ประมาณนี้ครับ
ตัดเล่น ค่ะก็ไม่แน่ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ มานอนต่ออีกนะครับ สะดุ้งตื่นแล้วเข้าห้องน้ำทำธุระแล้วก็
อ๋อ
นอนต่ออีก
ค่ะ
ก็มาฝันว่าเห็นคนแก่ คนแก่คนเฒ่าไม่รู้ว่ามาจากไหนบอกว่าเอาไก่ไก่ชนนี่ไปต้มหน่อย หมดเอาไปกินคนละตัวเขาบอกว่าอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ
ผมก็ไม่อยากรับเอาไว้หรอกแต่ว่าแก ไม่รู้เดินหายไปไหนเดินหนีไปทางไหนมัวจะดูไก่
ค่ะ อ๋อ
ทีนี้ก็มาดูไก่เอ้าหัวมันแตกจริงๆแต่ว่ามันมีรอยเย็บอยู่ตรงหัวมัน
อ๋อ
เออผมก็เลยคิดว่าในฝันนะบอกว่าเออ ไก่ชนนี่มันกินไม่อร่อยหรอกเพราะว่ามันเนื้อมันจะหยาบเออเนื้อมันเหนียวไม่กินดีกว่าเอาเลี้ยงมันไว้ตรงนี้แหละ
อ๋อ ค่ะ
อืมไม่กินมัน
อ๋อ
ก็คิดไปอย่างนั้นแหละทีนี้ก็มาสะดุ้งตื่น
ค่ะ อ๋อ
สะดุ้งตื่นแล้วผมก็เลย ประมาณตีห้ากว่าๆผมก็เลยมาตีในความฝันบอกว่าเอ๊ะ ไก่มันก็ต้องเป็นเก้าหัวไม่ห้าก็หกผมก็เลยมาตีอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ถ้าตีได้มันก็ต้องเป็นเก้าห้าหรือเก้าหกเนาะ
ค่ะเก้าห้ากับเก้าหกเนาะพี่เนาะ
ครับไม่รู้ว่า เอฟ ซี จะตีเป็นตัวไหนก็แล้วแต่ เอฟ ซี เขาจะตีเอานะครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมก็ตีตามความฝันตามอะไรของผมนี่แหละ นะครับก็อยากจะแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับเพราะว่าเรื่องอย่างนี้มัน มันก็แบบว่าแล้วแต่โชคใครโชคมันเนาะ
ค่ะพี่
ครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ จงโชคดีวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ มีแค่นี้แหละครับแอดครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แอดก็ขอขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะ ที่แบ่งปันตัวเลขให้กับช่องละออง channel นะคะ โอ้ยโดยเฉพาะเลขป่าช้านี่ก็น่าลุ้นค่ะพี่ เพราะว่า
ครับ
ป่าช้าน่าจะ
ครับป่าช้านี่ป่าช้าเก่านะครับไม่ไม่ได้เผาศพมานานแล้ว
เฮี้ยนเนาะพี่เนาะ ป่าช้าเก่า อ๋อ แอดว่าน่าจะมีลุ้นแหละพี่ตัวเลขป่าช้าเนาะ เพราะว่า ส่วนมากที่คนได้ก็ป่าช้าเขาก็จะให้โชคเหมือนกันนั่นแหละ
ครับ
ถ้าใครกล้าไปขอเนาะ
ครับ เพราะว่าเพิ่งไปทำครั้งแรก <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดแล้วไม่แล้วก็ไม่มีงานทำไม่มีอะไรจะทำก็เลยชวนอาจารย์หมอทำแหละไปเอาหวยดูนะครับ
ก็ต้องรอลุ้นกันเนาะพี่เนาะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ ครั้งแรกก็ขอให้เข้าปังๆนะคะ
ว่า
พี่แตกสามตัวไปเลยค่ะ
ครับ
พี่จะได้ดังๆเนาะ
ครับเพราะว่าเพิ่งได้เหรียญมานะครับเหรียญเหรียญแท้นะครับเหรียญเงินแท้เลย
อ๋อค่ะ อ๋อ
หายากนะครับไม่ใช่เหรียญปลอมๆนะ
ค่ะ
เป็นของแท้ได้มาจากคนแก่แหละ
โอ้ถ้าถ้าทำกับเหรียญแบบนี้เขาว่าแม่นค่ะพี่
นะครับ
แล้วก็ที่ป่าช้าด้วยก็จะขลังค่ะ
ครับ เป็นเหรียญเป็นเหรียญบริสุทธิ์ไม่ได้เคยทำที่ไหนด้วยนะครับเหรีย้ญนี้
โอ น่าจะขลังแล้วก็น่าจะได้โชคนะคะ พี่เอฟคิดว่านะคะ
ครับแล้วครับแล้วก็บนบานหัวหมูหัวอะไรไว้กับเจ้าที่ด้วยนะครับ
ค่ะ ก็ลองดูเนาะพี่เผื่อว่าจะโชคดีร่วมกันเนาะ
ครับครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
จะได้ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนก็เป็นวันพระใหญ่นะคะ คุณพี่จากขอนแก่นก็แบ่งปันแนวทางมานะคะ คุณพี่บอกว่าไปขอโชคกับหมอธรรมที่ป่าช้านะคะ เป็นงวดแรกครั้งแรกนะคะ งวดแรกครั้งแรกนะคะ ท่านผู้ชมเอาเหรียญ เอาเหรียญโบราณนะคะ เป็นเหรียญช้างสามเศียรนะคะ ไปทำพิธีนะคะ แอดว่าน่าจะแม่นนะคะ ท่านผู้ชมก็ทำได้สามตัวเม็ดเดียวนะคะ เก้าแปดสองนะคะ ทำได้เก้าแปดสองนะคะ แล้วก็ตัดเล่นได้มีเก้าแปดแปดเก้า เก้าสองสองเก้า แปดสองสองแปดนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ แล้วก็เลขฝันของคุณพี่ก็ตีได้เก้าห้าห้าเก้ากับเก้าหกหกเก้านะคะ คุณพี่ก็เลยอยากจะแบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะ เผื่อว่าจะโชคดีร่วมกันนะคะ ชอบตัวไหนก็รีบจัดด่วนนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ท่านผู้ชมชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ก็แล้วแต่บุญวาสนาด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่าน โชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยยกช่องไปเลยนะคะ สาธุค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ